บีบฟึดจังไดก็ฟึดบ่ได้ฟึดบ่ได้เลยบัดนี้นอนอยู่สองข้างนี่ฟึดบ่ออก
โอ้ครับผมอืม อืมครับครับ
ฟึดบ่ได้
อืม
บัดพ่อตาอันโปงง่วงออกแล้ว มาหอมเฮามาดมเฮา
อืม อืม สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ กะมื้อนี้สิมาตามแนวทางจาก เจตุกนะครับเด้อแต่ว่าเจเพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่เนาะครับเนาะ แอดก็เลยมาสังเกตเห็น คุณแม่เพิ่นก็กำลังสิมาอันแต่ง ที่ เครื่อง บวงสรวงหรือว่าเครื่องไหว้ปู่เนาะครับ FC ก็ สิได้สอบถามคุณแม่ว่าคุณแม่ฝันดีบ่เนาะครับเนาะ FC ครับเพิ่นมานอนอยู่เพิ่นมา3เที่ยแล้วบ่ครับ FC ครับเคยเห็นเป็นประจำเนาะครับเนาะเอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิพาไปถามคุณแม่มึงเนาะครับเนาะว่าเพิ่นฝันอีหยังเพิ่นได้เลขตัวใดบ่ครับ FC ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับไปตามแอดไปครับ พอดีเห็นกระป๋อมมันอยู่ปากบ่อนี่เนาะคุณแม่ ก็เลยว่าเพิ่นบอกอีหยังน้อยนี่ว่าซั่นดอก
เฉยอยู่นะ
เออ
ไม่ไปนะ
ไม่ไปป๋ายังอยู่เลย นี่ เออ นี่ยังอยู่เลยนี่
เพิ่นก็สิให้โชคเข้าตัว
เนาะ มาง่อยอยู่นี่เพิ่นบอกอีหยังวะเนาะ เพิ่นบ่ฮ้อนแดดติคือตั้งแดดเปรี้ยงอยู่ เอาไปส่องเบิ่งนำเพิ่นครับอยู่ซี่ครับว่าเพิ่นบอกอีหยังครับเนาะ ใช่ล่ะ บ่ไปเด้อครับพี่ก็อยู่ใกล้ๆนี่นะ อันนี้ก็มาจนที่จุแล้ว แสดงว่าต้องมีหยังจักอย่างนี่
มี
อืม
แท้ๆละ
อืม
อยู่เฉยว่ะ
อยู่เฉยเลย
เออ
ไม่วิ่งอ่ะตรงวิ่งแล้วนะ
ไม่วิ่งไงเออ อืม ปกติกิ้งก่ามันก็อยู่ใกล้ขนาดนี้มันจะไปนะ อืม
ไปอีหลีเนี่ย
อืมแต่ว่าเพิ่นนี่ไม่ไปเลยนี่ เอา
เพีย
ฝันจังไดแม่ เพิ่นว่าจังไดเพิ่นมาหาติ
ก็สิเพิ่นตัว
ครับอืม
ผลไปนอนอยู่กุดน้อยผู้เดียว้เมื่อคืนนี่
โอ ครับผมอืม
บัดนี้สองข้างนี่เฮี้ยงข้างนี่
อืม อืม
ที่แรกเป็นคือลูกหมูนี่ล่ะให้เปรียบเทียบว่าคือลูกหมูเนาะ
เออ อืมลูกหมูหน่อย
แม่นมานอนอยู่ข้าง
อืม
ก็ว่าเป็นเด็กน้อยที่แรกก็เอิ้นชื่อว่าเป็นเด็กน้อยมานอนอยู่ข้างเฮา
อืม ครับ อืม
ที่แรกเพิ่นผู้ดำๆมาบีบแขนบีบจนแน่นฟืดไปไสก็บ่ได้
โอ้
บัดนี้เด็กน้อยสองข้างเฮี้ยง มาขี่เฮาขี่
อืม อ๋อ
ขี้หมดโตหมดตนนี่
เออ
ขี้แล้วแล้วเป็นนุ่มๆคือเฮาห่มผ้าขนหนูนี่เป็นอุ่นใจ
อืม
บาดนี้เป็นง่วงออกคือช้าง
โอ้
ปองง่วงปองออกปองออกบัดนี้น้อมรับผู้ขาได้แล้วจักว่าได้อีหยังแห่งว่าผู้ขาได้แล้วพะนะพ่อไหว
เออ เออ
โอ้ยผู้ขาได้แล้วผู้ขาได้บัดนี้เพิ่นย่างทะลุออก
ครับ
โดยที่แบบว่าบ่เปิดห้องเลยดิ
เออ
ทะลุออกมานี่มายืนอยู่นี่มึงมาอยู่นี่มึงอยากได้มึงมาอยู่นี่พะนะนี่มาสักไม้อยู่นี่
โอ้ เออ เออ
ได้บอกตามาเบิ่งมื้อเช้านี่
อือ
ตาพามาเบิ่งเฮาหาเบิ่งเลขกันน่ะมีเลขหยังบ่พะนะ
ครับ
ผู้ชายเพิ่นสิถือไม้เท้าแบบนี้ล่ะ
โอ้
มึงมาอยู่นี่คันมึงอยากได้มึงมาอยู่นี่พะนะนี่แหมกอไผ่นี่แหม
อืม ครับ ครับ อืม
<laughs>
มันอยู่กับไผเนี่ย
นี่แหมอันกอไผ่ที่ขนออกแล้วแม่ตา
โอ้ เอาตอมันนั่นน่ะ
แม่นเพิ่นสิสักไม้เท้าแบบนี้ล่ะ
อืม เอาแม่ไปเบิ่งกันน่ะมันสิมีเลขบ่
ไปเบิ่งแล้วแม่กับป้าอันง่อยแม่ไปเบิ่งแล้วนี่แหมนี่แหม
เออ ครับ อือๆๆๆ
เพิ่นสิยืนอยู่นี่เลยเด้ตา
ครับ
พอไหว
อ๋อ
นี่แหม ปูสิเป็นปูเพิ่นตัวผู้ถือไม้เท้านี่เพิ่นยืนอยู่จังซี่ล่ะ
อืม ครับ เออ
เพิ่นก็ถือไม้จังซี่ล่ะมึงมาอยู่นี่คันมึงอยากได้ว่าซั่นเพิ่นอวยมาทาง
เออ
บัดนี้ตีหนึ่งก็ลุกนั่งภาวนาเลย
อืม ครับ
ปูผู้ขามาได้อยู่มาอัน
อืม
ปฏิบัติมาได้อยู่แต่ว่าอย่าให้ผู้ขามาอยู่เลยแบบอยู่เลยแบบคิดว่าคือสิตายแม่
โอ้โฮ <laughs> เออ
ผู้ขามาแบบมาปฏิบัติได้อยู่โกนหัวก็โกนได้คันวิทย์นี่ก็วางสิล่ะขึ้นลุกขึ้นปฏิบัติลุกขึ้นนั่งภาวนา
ครับ อืม อืม
นี่ล่ะ
อืม
เอาไม้ซักคือนี่ล่ะบ่ไหว
เออเออ
ไม้ซักจังซี่ล่ะ
อืม
มึงมาอยู่นี่คันมึงอยากได้พะนะ
เออ
มาอยู่นี่พะนะ
อืม
นี่แหม่มองซักมองนี่แหม่ซักอ้อมจังซี่ล่ะซักจังซี่ล่ะ
เออ
แล้วก็ซักลงกลางๆนี่มึงมาอยู่นี่คันมึงอยากได้ว่านั่นปูสิแม่นปูเจ้าผู้ชาย
เออ เออ
สูงเสียสีขาวๆ
โอ้ แล้วเราเห็นหยังบ่แม่อยู่นี่บัดนี้
กางเกงขาสั้น บ่เห็นแหม
อืม
บ่เห็นมีหยังจักแนวหรอก
บ่แม่นเพิ่นสิให้เราอันใดอันหนึ่งติ
ก็จังว่านั่นล่ะนี่น่ะเพิ่นก็เอาไม้เพิ่นก็ถือไม้เนาะคือจังไม้เท่าเพิ่นมันก็ซักจังซี่ซัก
อืมครับ อืม อืม
มึงมาอยู่นี่คันมึงอยากได้เพิ่นสิย่างออกมาเจ้าอันห้องที่ผู้ขาไปพักอยู่นั่น
อ๋อ ครับ
ทะลุออกมาเลยโดยที่บ่เปิดฝาสาม
เออ
สองน้องน้อยแล้วก็ผู้หนึ่งใหญ่เป็นง่วงออกง่วงออกเป็นสีแดงเป็นง่วงออกวันนี้ผู้ขาเอามือไปลูบง่วงเพิ่น
อืม
ลูบจังซี่โอ้ยผู้ขาได้แล้วพะนะจักว่าได้อีหยังแห่งว่าผู้ขาได้แล้ว
เออ โอ้ แม่อันบ่แม่นอันเด็กน้อยนอนอยู่ข้างแม่
เด็กน้อย สองข้างนี่นอนเลย
อืม
นอนบัดนี้เต็งไปเต็งมาเต็งพอจะออกง่วงแล้วว่าเสียเลียน้ำโตน้ำตนเลย
อืม
เป็นบ่ย่านเลยมีแต่ดีใจ นอนอยู่ผู้เดียวนั่นเถียงหน้าหน่อย
อืม ครับ
คันแม่นผู้จังหนึ่งก็สิขึ้นมาหาใจตุกแล้ว
เออ เหลือพุ่นล่ะว่าติ
แม่นเจว่าอัน
เออ อืม
มานอนนำอันเทิงบ้านพี่เด้อบ่อยากนอนผู้ขาอธิษฐานตะโดนแล้วว่าสิอยากมานอนเถียงนาเถียงนี้
อืมอืม
มาสุดก่อนก็อธิษฐานมาขันมาบรรลุแม่สิมานอนนี่เด้อเว้ากับลูก
ครับ ครับครับ
ก็มาก็ได้นอนผู้เดียวอีหลีอยู่ผู้เดียว
อืมครับ
ผู้ที่เขามานำเขาไปเสารีสอร์ทนอนเขาพามา
โอ้ ครับ
เขาชวนมา
ครับแล้วแม่บัดนี้อันแม่คิดว่านี่เพิ่นไปหานี่แม่คิดว่าเป็นเลขตัวใด
ตีบ่เป็นก็จังว่าถามเจตุก
เด็กน้อยสองคน
เด็กน้อยสองคนเฮี้ยงข้าง
เออ
ก็เป็นคือลูกหมูบัดนี้โตเด็กน้อย
เออ เออๆ
เป็นคือลูกหมูบัดมาเพียเฮานี่ออกง่วงออกง่วงคือสร้าง
เป็นง่วงออกมา
เป็นง่วงออกคือสร้างเลยดิเป็นง่วงสร้างเลยดิ
อืม เออๆ
ออกคือรูปอัน อิหยังพระพิฆเนศ
เออๆๆๆเออๆๆ
องค์น้อยๆที่เพิ่นมีง่วง นั่นล่ะเป็นง่วงซั่นล่ะพ่อไหว
อืม
เป็นง่วงออกบัดนี้พวกกะเอามือไปลูบง่วงโอ้ยจะมางามแท้
อืม
ง่วงออกสิเป็นแดงเลยดิ
อืม
ง่วงแดงลูบจังซี่ ไปลูบจังซี่พอตะลูบเพิ่นเขาก็ไม่เลี้ยน้ำเลี้ย
อ๋อ อือๆ
บัดนี้ผู้
อืม
โตใหญ่นั่นผ้าออกมาทะลุออกจากฝามาเลยโดยที่บ่เปิดฝาก็ย่างมานี่ล่ะย่างมาฮอดบัดมาเป็นผู้ชาย
ครับ ครับ อืม อืม
ที่มาสักไม้บอกอยู่นี่
เออผู้ชายผู้เฒ่า
มึงมาอยู่นี่คันมึงอยากได้
ผู้เฒ่าบ่
แม่นสิเว้าความนี้ขึ้นเลยมึงมาอยู่นี่คันมึงอยากได้สักแบบนี้
อ๋อ
พอเมียขึ้นแล้วคือจังฝันคือบ่ฝันนี่ ปู่เอ้ยผู้ขาสิมาอยู่มาปฏิบัติคันผู้ขามาขอแล้วนี่แล้วศีลคือติดหนี้อีหลีเดี๋ยวนี้
อืม อืม
มาขอปู่เที่ยวมานี่คือมาขอจากวิทย์นี้
ครับ ครับอืม
คันผู้ขาวิทย์นี้แม่นโกนหัวกะสิ
อ๋อ
มาปฏิบัติ
ครับ
เว้ากับปู่เลยเมื่อคืนลุกขึ้นนั่งให้เพิ่นอีกตีหนึ่ง
อืมครับ อืม อืม
ตีหนึ่งลุกขึ้นนั่ง นอนตะเว้นแล้วฝัน นั่งแล้วก็นอนพอตอนนอนแล้วก็มาฝัน
อ้าว
ฝันแล้วก็ลุกขึ้นภาวนาอีกเลย
อืม
เว้าให้เพิ่นเลยอธิษฐาน
เออ
บานี้ห้องน้ำเจตุกสองห้องนี่ทุบถิ่มหมดเด้
อืม
ฝันเมื่อคืน
เออ
นั่นละฝันรวบใส่กันห้องน้ำสองห้องนี่บ่มีห้องน้ำทุบออกหมดเลย
อืม
คือหมายความวางสั่นคือสิออกบ้านเลขที่ซั่นเด้
โอ้
เว้ากับเจว่าหั่น
ก็กำลังสิว่าอยู่ผู้เฒ่านี่ถือไม้เฒ่านี่ ไม้เฒ่านี่ก็เป็นหนึ่งเด้แม่
เนาะ
เออ
เฮ้ย15
ผู้เฒ่าก็เก้าดิ
ผู้เฒ่าก็เก้า
เออ
คือสิ15 915นี่แม่ก็สักอยู่จังซี่ล่ะ
เออ
มึงมาอยู่นี่คันมึงอยากได้บ่ให้อยู่หม่องอื่นนี่มาอยู่หม่องนี่
เออ
นี่แม่บอกมาอยู่หม่องนี่แม่
อืม บัดนี้มันก็ตรงกับบ้านเลขที่เจ๊ตุกเด้อบัดนี้
จังว่า
168
นั่นล่ะ
เออ
ฝันจังซั่นล่ะ
ของแม่นี่ฝัน19
ก็ยังว่ามาคือฝันดีแท้ก็ตีบ่เป็นแต่ว่าความฝันนี่บ่ย้านมีแต่อุ่นใจ
แม่นบ่ เออ อ๋อ ครับ อืมแต่ว่าแม่ตีบ่เป็น
ตีบ่เป็นอีหลีตีบ่เป็นเลย
อืม
168คือเกี่ยวตรงไหน
ฮะ
ฝันหนึ่งเกี่ยว
เลขบ้าน
ก็เลขบ้านไง
เลขบ้าน
ก็
ก็618
คนแก่ถือไม้เท้าเนี่ย
อ่า
ไม้เท้าก็หนึ่ง
อืม
อ้าว
คนแก่ก็เก้า
อ๋อ
เออ
นี่แหมพอไหวที่แรกไปจับมือ
อืม
168ละ
หม่องนี่เลยดิ
อืมอืมก็ 198
198
มือดำๆเพิ่นสิไปบีบนี่เลยไป
อ๋อ
อืม
บีบนี่ก่อน
เออ
ไปบีบพืดจังไดก็พืดบ่ได้พืดบ่ได้เลยบัดนี้นอนอยู่สองข้างนี่พืดบ่ออก
อืม โอ้ครับผมอืม อืมครับครับ
พืดบ่ได้
อืม
บัดพ่อตาอันโปงง่วงออกแล้ว
อืม
มาหอมเฮามาดมเฮา
อืม
มือตัวนี้ก็ปล่อย
โอ้ครับ
<laughs> เออฝันดีนะ
ออกง่วงทั้งสาม
ฝันดีฝันดี
ฝันดีฝันดีนะ
ออกง่วงทั้ง
ฝันดี
เออ
สามทั้งสามตัว
ออกงวงสาม
แม่นออกทั้งสาม
โอ
ออ้กง่วงออกปงออกปงออกคือง่วงพระพิฆเนศ
โอ้ครับ
ที่เฮาบูชา
อืม
ปงง่วงออกสิบัดนี้พวกเขาก็เลยเอามือไปลูบง่วงเพิ่น
ครับ
ลูบทั้งสองโตล่ะ
ช้างก็เก้านะช้าง
อืม เออ
โตที่สามบ่ได้
เก้านะ
เออ
ลูบ
แขน เออ คนแก่
เออเก้า
คนแก่เก้าอืม
เออช้างเก้า
ช้างก็เก้าแต่มีสามตัว
เออ
สามตัวไงตัวน้อย
อืม
เก้าเก้าเก้า
สองตัว
แต่ว่าเป็นช้างเล็ก
ตัวน้อยสองตัวไงตาตัวน้อยสองตัวตัวที่นอนข้างนี่คือตัวน้อยไหม
ช้างเล็กสองตัว เออแต่เป็นช้างใหญ่หนึ่งตัวอย่างนี้นะไม่รู้จะตียังไง
เออเก้าเก้าไม่อยู่แล้วเก้าเก้า
เก้ามีอยู่แล้ว
บัดนี้ในน้ำเพิ่นเว้านั่นว่าเป็นเด็กน้อยแต่ว่าโตเพิ่นโตคือหมู
เออ
อืม
อืม
โตคือหมู บัดนี้บัดออกง่วงบัดนี้ออกง่วงบัดนี้
อืม
อืม
ก็บ่เป็นหมูบัดออกง่วงบัดคือเป็นคือช้างน้อยคือพระ
อืม
อืม
เออ
พิฆเนศ
อืม
ออกง่วงมาดมเฮามากอดเฮามาเต็งเฮา
เออ เออ บัดนี้ถ้าแม่มักนี่มักเลขตัวใดแม่
มา911บ่
มัก911บ่
แม่น
โอ
มา 911เพราะว่า
้ หนึ่งน้อยสอง
แม่นเด็กน้อยสองคันบ่191กับ 911ที่นี่ความมักแม่น
ผู้เฒ่าหนึ่ง โอ้ 191กับ911เอา FC ได้แล้ว
อันนี้ความมักดิ
อืม
<laughs> อ่า
ได้แล้วครับ FC
อันนี้ความมัก
สวยอยู่
ครับ
อีหลีเด้ตาเนาะ
เอาบัดนี้เริ่มซื้อแม่ซื้อหยังของ
แม่กุลแม่พิกุล
โอ้แม่พี่กุลเนาะโอ้ยมันลืม
ร้อยเอ็ดมาจากร้อยเอ็ดอำเภอศรีสมเด็จ
เออครับ กับแม่พี่กุลมาจากร้อยเอ็ดนะครับเริ่มมานอนอยู่เมื่อคืนนี่ฝันคักฝันแน่เนาะครับเนาะ
จ้ะ <laughs> มานี่ล่ะเที่ยวที่สี่ของมาสามเที่ยวว่าฝันจากเที่ยวของก็ฝันเที่ยวนี้
เออ อืม อืม เออครับอืม
มาอยู่ผู้เดียวนี่ฝันคันเป็นผู้อื่นนี่แลนมาแล้ว
เออ เออครับผมตอนมากับลูกกับหลานนี่บ่ฝัน
บ่ฝัน
บ่ฝัน
อืม
เลยมันมานอนอยู่นี่ก็บ่ฝัน
โอ้ครับผมมีมาผู้เดียวเลยฝันเลย
มาอยู่ผู้เดียวฝันเลยไปนอนอยู่ผู้เดียวอีกสำเนียบมือตอนแรกมาภาวนาอยู่นี่มานั่งอยู่นี่ผู้เดียว
อืมครับผม ครับ อืม
นั่งอยู่นี่แล้วแล้วเอ้า
ครับ
โดนเติบแล้ว
แม่ก็เลยฝันแม่ก็เลยมัก911
แม่น
พอดีเห็นกระป๋อมอยู่นี่ <laughs> ให้กัน
กระป๋อมเป็นแปดเด้
กระป๋อมก็แปดบ่แม่
แปดเด้มันเป็นจังอันแม่ตี
เออ ครับ
เป็นแปดเด้กระป๋อม
ครับ เอาครับขอบคุณคุณแม่หลายนะครับเด้อครับครับสวัสดีครับผมครับผม